สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ มาดูกันว่า xiaomi Black Shark สอง กับ Xiaomi Black Shark สอง Pro นะครับ กว่าที่เราจะเปลี่ยนตูดชาร์จเนี่ย เราต้องแกะอะไรบ้างนะครับ ขั้นแรกเลยนะ ที่เราจะต้องแกะก็คือหน้าจอนะครับ หน้าจอ ตัวนี้นะครับ หน้าจอ ต้องแกะเป็นอันดับแรกนะครับ ถ้าแกะจอเสียนะครับ จอประมาณ ห้าพัน นะรุ่นนี้นะครับ แล้วต่อมาก็ต้องแกะ แกนกลางนะครับ แกนกลางตรงนี้มันจะมีน็อตอีกสิบตัวนะครับ แกะไปปุ๊บ ก็จะเจอบอร์ดแผงล่างนะครับ บอร์ดซิมนะ บอร์ดซิม อยู่ตรงนี้นะครับ บอร์ดซิม ต้องแกะออกมาก่อนนะ แกะออกมาปุ๊บ แล้วก็แกะ ลำโพงนะครับ ตัวลำโพงเวลาฟังเพลงนะ ตัวนี้ แล้วก็ จะเจอตัวชาร์จนะครับ ตัวชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้องมาแกะด้านบนอีกนะ อันนี้เป็นบอร์ดด้านบนนะครับ ยกออกมาถึงจะแกะสายแพรของตัวชาร์จได้นะครับ และทีนี้พอเราแกะมาปุ๊บเนี่ย ก็จะเปลี่ยนตัวชาร์จนะครับ ให้ดูตัวชาร์จ ตามปกติแล้วตัวชาร์จจะเป็นสีเหลืองหมดเลยนะครับ อันนี้ตัวใหม่เดี๋ยวให้ดูนะ เห็นไหมครับ สีเหลือง ทั้งสองด้านเลย นะ สังเกตว่ามันจะสะอาดกว่านะครับ อ่ะ ดูตัวที่เสีย นี่นะครับ เห็นไหม มันขึ้นสนิมแล้วนะครับ นี่ ขึ้นสนิมแล้ว เวลาที่เปลี่ยนเนี่ย ก็จะเปลี่ยนแค่ ตัวตูดชาร์จที่เสียนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เปลี่ยนแค่ตัวนี้อย่างเดียว เพราะว่าสายแพรทั้งเส้น นะครับ มันไม่เสีย นะ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าเกิดสายแพรเสีย ทำไง ก็เปลี่ยนตัวใหม่ครับ นี่ ยกสายแพรเลย นะครับ เปลี่ยนตัวใหม่ นี่สายแพรตัวใหม่นะครับ ยกสายแพรเลย นะ แต่ทางที่ดีนะครับ ไม่ควรเปลี่ยนยกสายแพร เปลี่ยนแค่ตัวนี้พอนะครับ อืม แค่ตัวนี้พอ ง่ายกว่า แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ หลังจากเปลี่ยนไปก็จะชาร์จเข้าแล้วนะ อันนี้ผมถ่ายให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าก่อนที่จะเจอสายชาร์จเนี่ยต้องผ่านอะไรบ้างนะครับ แล้วถ้าคนที่แกะไม่เป็นเนี่ยพังนะครับ พัง แค่ค่าจอก็ไม่คุ้มแล้วนะครับ ห้าพัน บาท ประมาณนี้ หากใครที่สนใจนะครับ ช่างธันวาซ่อมมือถือ เป็นจอ เป็นแบต เป็นตูชาร์จ ติดต่อมาได้เลย ขอบคุณมากครับ